สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้สดๆครับเราอยู่หน้าโรงเรียนขุมคำวิทยา นะครับน้องอิงมาฮอดแล้วครับพ่อโจก็มาฮอดแล้ว นะครับ คนหลาย คือปีที่แล้วคิดว่า พอหาหมองจอดรถบ่มีเลย ขอบคุณแม่ฮักยูเครนนี่ครับเบิ่ง เอา โอ้รถมาจอดเลือกแท้ นี่ครับ แม่ฮักยูเครนเนื้อ10 กิโลเลยนะครับ ครับ ในโรงเรียนเลย จอดแล้วดิจอดแล้วดิ ไอจอดหน้าโรงเรียนนี่แหละ บ่ มันมีหม่องจอดบ่ เพิ่นคือบ่บอกว่างใดซะนะ โอเคได้หม่องจอดแล้วสวัสดีน้องไม้ด้วยนะครับ พี่หมอนอิงครับ
มีอยู่ป่ะจ๊ะ มีที่จอดเหรอคะ
เพิ่นว่าพบว่าอยู่ในโรงเรียนมาสั่น
ก็นี่เด็โรงเรียน
มีไหมพี่ไม้
มีค่ะในโรงเรียนมีบ่งจอดค่ะ เพิ่นว่ามันเต็มแล้วจอดเพิ่นดีกว่าค่ะ
เออสะดวกดีติ
แม่มองนี่ละดีแล้วได้มองจอดแล้ว
แล้วปีสองปีสามก็จบ แกลงหรือยังคะ
อิงมาแล้วนะครับ
พี่ที่ตา มาแล้วเหรอ
มาผู้เดียวอ่ะบ่ได้ดอก
มาสองคนอยู่ มาเอาเนี่ย
ยกถังไปก่อนแล้วค่อยยกถังกลับมา
ฟ้า
ถังสีน้ำเงิน
เรามีถังอยู่
ต้องได้เฮ็ดเนี่ยแดดเดียวแหละรวดอ่ะ
มาโค้งนี้มันต้องไปมัน คนไหนมีฟื้นไปก็ได้ เดี๋ยวเราพาไปเข้าห้องน้ำ ไปเจอกันนะคะ
ไปเที่ยวนี้ค่ะ
ไฟ อันพ่อโจดิ พ่อโจมาลอง
ไปอะไร
<laughs>
ไฟสีดำ
อุ้งอิงพ่อโจเนี่ยพ่อโจเสียบัตรเขาเนี่ยกับมาหลอด
พ่อโจ ฟ้าวๆจังหน่อยได้เพิ่น กี่ได้เสียบัตรเขาเด้โจ ครูปอมารอครับอยู่ดิ
ก็ได้อย่ามาหับพ่อค่ะ เพราะว่า ญาติบ่ได้เสียบัตรเขา
เห็นหน้าพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพิ่นมีแต่ตึมขึ้นไหนล่ะ
บ่
แม่นที่บอกยังยากจะไปบอกเพิ่นว่าจะได้กับเพิ่นว่าตัวเฮาก็บอกงามๆกับเพิ่น
เออ
ยกมือขึ้นไปเห็นหน้าพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็เนาะลูกเนาะ บ่อันนี้รองเท้าลูกอันนี้รองเท้า
<laughs> โอ้คันกูนี่หายนี่หนักอยู่
รองเท้าก็เราเสียแบบว่า มันเสียแล้วเนาะบอกแล้วยายมันเสียแล้วมันเสียแล้วมันจะหาย
อีกกิ่งหนึงสอบบนเก็บไว้อยู่เด้ค่ะ
หมายถึงว่าเพิ่นประกาศว่าได้ก่อน
ประกาศมาอันผู้ใดมาอัน10 นาทีนี่ศิลปินแดนเซอร์ต้องเขาไปหลังเวทีเพราะฉะนั้น
บ่แม่นดอกบ่แม่นเพิ่นประกาศที่เพิ่นเขาสิดอกบ่มีหยังดอก
เพิ่นว่าเขาเสียบัตรเขาบ่ต้องเต้น
เออเพิ่นอาจสิว่าไปซื้อดอกบ่หยังดอกแท้เพิ่นก็อยากหวังดีให้มารับเขาอันตะเวน เพิ่นว่า
<laughs> เพิ่นรวมหมอลำพาสวยติ
จัดระเบียบซื้อ
สงสัยเพิ่นรู้ว่ามันประชุม
เออเพิ่นว่าอันนั้นหมอลำสิไหว้พระมานี่ปะ
ไป
เดี๋ยว ปีนี้
สวัสดี 5,986 ท่านนะครับ
ครับ มือนอนฟอดหวานๆบัดดีเพิ่นงามเพิ่นก็เมตตาเบิดละ เออเพิ่นเอานี่มาดิ เอานี่มาดิ
โอ้ หางสร้าง
เออหางสร้างนี่แต่เขาเดี๋ยวยิงปืนเตะเป็นเขาสินั่นแน่เนี่ยบ่เว้านำเขาดีๆหลวงพ่อว่าเขาว่างทันทีวะนะ
<laughs> โอ้แสดงว่า มีอันนี้เราบ่ได้ย่านหยังเลยเนาะสัน มี อันนี้ได้คือกันมันบ่เนี่ย
เอ้ยมาชุดเดียวกันเนี่ยชุดเดียวกัน
เออ
เออชุดเดียวกัน
พอมีอันเดียวบ่ครับสันเพิ่นยังได้
บ่อันนี้เบิดอันนั้นเบิดงานได้แต่สอตจันทร์กับน้ำโจลองมาอันนี้แล้วนี่ก็ที่สุดแล้วนี่ นี่ก็ที่สุดแล้วนี่
อันเสียงอย่างเบิดแล้ว
นี่ที่สุดแล้วที่สุดแล้ว
ประมาณ 200 เมตรครับตอนที่ 6,300 ท่านนะครับ
อย่างที่เนาะ เดี๋ยวคนละกิ่งพร้อมหมดแล้วซ่อนรถเห็นน้ำหาคุ้มเห็นแล้ว
แม่นบ่
เห็นเอาเราไปคือไปคอมเมนต์ต่ออยู่
แล้วโพดแล้วเด้ค่ะ
เออ
สอบโพดแล้วเด้ค่ะ
ตามหาเจอแล้ว
ว่าแล้วเฮ็ดเฮียแท้อะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่โอ้ มาด้วยแม่เด้อ ครับ
ว่าไปอยู่ข้างบ้านของ
อันเจ๊ตาให้เขาไปเก็บขวดไปหยังบ่มีเงินเลย อาหารมาตะพูละสิเกต ตาม
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งลูก
ไปแบบว่า
แต่ละตนคนถือกระเป๋าแท้ พุ่นน่ะ เบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
แบบว่า
พุ่นน่ะ เบิ่งที่พุ่นล่ะ
ผู้ใดลากกระเป๋า
เดี๋ยวพ่อได้ลากกระเป๋า
ภูมิใจอีหลีเด้ มาลากกระเป๋าให้ศิลปินดัง
พ่อโจลาก ลากไปไว้พ่อ ลูกย่างนำพ่อ พ่อก็ขา
สิว่าคันพ้อกันมีแต่แนวหัวโลดวะ
เอาเขาเจ้าใส่เข้า
หนักโพด
พอดี หัวกองมันจะดังลูก
โอ้ สมบัติพัสถานเนี่ย เสียยังมันบรรทุกยังมาเนี่ยนี่ โอ้ ไปลากไปห้องงานก็บ่ได้ขึ้นแล้วเวทีแม่ เฮ้ยล่ะ ผู้ใดล่ะ มาหามาแม่ โอ้ย โอ้ย หนักโพด หนักโพด โพด อีหลีเนี่ย บ่ได้หนักอีหลีเนี่ย ปาด
สุดยอด เพิ่นได้ยินเสียงกลองแล้วใจเพิ่นขึ้น เพิ่นอยากขึ้นฮ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวหัวเด้อ
เดี๋ยวจ้ะ
เข้าทางหลังได้บ่เนี่ยพี่หมอน
จอดอยู่นี่เด้ เชื่อนนท์จำได้บ่
ฮะ
ปีกายรถเฮาก็จอดอยู่นี่
จำได้ จำได้
เออ เฮามาจอดอยู่หน้าวัดแล้ว คันหนึ่งจอดอยู่หั่น ซอยนุชมาเนี่ย จอดอยู่หั่น
จำได้แล้ว จำได้แล้ว ข้างในมีมวย
แม่น วันนี้รถแห่อยู่หั่นมาเนี่ย พารถแห่ไหม เฮาไปถ่ายรูปมาแล้ว โอ้
ใส่ไฟดิ
เออ เพราะว่าสิเอาของฉันแล้ว แล้วมันก็ปรับขึ้นไปตามระดับมันล่ะ แนวก็เฮ็ดระยะหลายแนวเนาะ
จะเฝ้าใส่คักหลาย ปิดฤดูกาล
มันอยู่มีหยังเฮ็ด ค่อยปรับไปที่สเต็ป
รถแห่สาวน้อยเหลือแต่สิบินเดี๋ยวนี้
นั่นแล้ว
เหลือแต่สิบินได้เนี่ย ไฟก็หักกันลงไปพุ่น 300,000 พุ่นแม่
นั่นแล้ว มีบ่กี่บาทอ่ะ เบิดเหลือ 300,000
เออ เอาทุกอย่างพี่น้อง วงหนึ่งวงสอง รถแห่พี่เมน เบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับ
เบิ่งว่าเขาเจ้าสิเก็บเงินบ่ เบิ่งว่าเขาเจ้าสิเก็บเงินไว้บ่ พ่อเอก
ลุ้นกัน ลุ้นกัน
เบิ่งว่าเขาเจ้าสิบอกคำใด
ที่แล้วผมบ่ให้ เพิ่นบ่ให้ผมเข้า
แม่น ปีที่แล้วเพิ่นบ่ให้แม่หน่อยเข้า เพราะว่าต้องแล่น
เพิ่นมามื้อแรก บ่แม่นติ ขึ้นเวทีทีแรก เอามา ปะ มาปีนี้เบิ่งว่าความแตกต่างระหว่างปีที่แล้วกับปีนี้ เบิ่งเพิ่นว่าสิบอกคำใดแน่ โอ้ย แล้วมีคนมาดักเฝ้าเนาะ
โอ้ย ครูโรงเรียนไหนสวยจัง
ต้องไปแต่งงาน สวัสดีครับ สวัสดี ไปแต่งงาน
โอ้ย พ่อใหญ่โจเดี๋ยวนี้ คือหล่อกว่าในรูปเนาะ
แม่นบ่ครับ สวัสดีครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ พวกเรา ไหว้ญาติไปเลย
สวัสดีครับ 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 เนี่ย สวัสดีครับ นี่เพิ่นว่าให้เอาน้ำมันมวล สวัสดีครับ นี่เห็นบ่ สวัสดีเพิ่นเด้ ผู้หลักผู้ใหญ่ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เอาอันนี้น้อยไปใส่แล้ว
ไหนล่ะ เขาล็อกไว้บ่ให้มาให้บ่
เขาว่าให้อุ๋งอิ๋งเข้าหรือ โอ้ เข้าไปแล้ว
สวัสดีจ้า
โอ้ หม่องช็อปหลายอยู่มื้อนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม
ไอ้นุ่มโจเสียค่าบัตร
เสียบ่ครับ เสียค่าบัตร โอ้ย บัตรดีงาม เพิ่นที่แถมเงินให้พร้อมแล้ว เพิ่นที่แถม
ผู้จัดการใหญ่ครับผม
จำงานอยู่นี่ได้ไหมพี่ อยู่พิบูลมังสาหารน่ะ ที่ สห จำ สห ชุดอยู่อุบล ไม่รู้จักหนุ่มโจ ไม่ คุณเป็นใคร หนุ่มโจ ไม่ให้เข้าครับ หนุ่มโจไหนผมไม่รู้จัก จำได้ปะ ไอ้จำไม่ ไอ้ย่างออกไปแล้วก็จำไม่ได้ สห แล้วนะ
จะโดนแล้ว ปีไก่มีเงินหลายเนาะ แม่น
มันเข้าหม่องใดได้
อันนี้เป็น
ว่าเราเช็ค
เป็นงานที่เขาจ้างตั้งแต่ปี คือเรารำเสร็จเขาจ้างต่อเลย
รำเสร็จจ้างต่อเลย
รำเสร็จจ้างต่อ ปี
ปีไก่ที่แล้ว ประสานของนี่ครับ ผู้ท่านทนายไง
ได้
ครับ
ล้านกว่าบาท
เก็บเงินในล้านกว่าบาท
พี่นันอุ๋งอิ๋งกำลังมาพอดี
อุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีทีแรก ขึ้นเวทีที่มาจังหวัดศรีสะเกษครั้งแรกไหม
ครั้งแรก
ที่ขึ้นบ้านเจ้าของจังหวัดศรีสะเกษครั้งแรก
งานหอมแดงคือเก่าบอกผู้จัดการไง
ครับ งานหอมแดงครับ
งานหอมแดงเหมือนเดิมเนาะ
แต่ว่าสปีไก่แต่ปฏิจ้างกัน โอ้ พามาคิวเต็ม
โอ้ บรรยากาศหน้างานครับ สวัสดีครับ กว้างขวางดีครับ เดินปูนอย่างดี เวทีเขาก็เรียบร้อยแล้วครับ รอเช็คซาวด์ครับ จำได้แล้ว ปีที่แล้วผมขึ้นไปถ่ายคลิปอยู่เทิงพุ้นครับพี่น้องครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ